ถูกไหมอายุน้อยที่สุดใช่ไหมอายุเท่าไหร่งั้นถามก่อนเร็วๆยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าค่ะพี่ ใช่ค่ะ
โถดูสิแม่คุณแล้วทำไมอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิแล้วทำไมสนใจเรื่องของวางแผนการเงินตั้งแต่เรียนอะโบ
เอ่อจริงๆตอนโบเรียนการเงินอยู่แล้วที่มหาวิทยาลัยเสร็จแล้วพอดีช่วงปีสามก็มีโอกาสไป
อ่า อ่า
exchange ที่สหรัฐอเมริกา
อ๋อ
อ่าแล้วพอดีตอนนั้นเข้าคลาส finance เหมือนกันแต่เขามีรับเชิญก็คืออาชีพต่างๆสาย
อ่า
finance ของที่นู่นเข้ามาคุยให้ฟัง
อืม ที่อเมริกาอ่า
ใช่ค่ะก็จะเจออาชีพที่เป็นเฮ้ย financial planner
เออ
ไม่เคยได้ยินมาก่อนทั้งๆที่เราก็เรียน
เออ
finance นะ
อ่า
ก็เลยสนใจเอ้ยคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าเขาสิ่งที่เขามาพูดเนี่ยรู้สึกประทับใจมาก
อืมทำมันมีอะไร wording ไหนหรืออะไรยังไงที่มันขยี้เราจนแบบฉันต้องเป็นนักวางแผนการเงินมั่งอะไรเงี้ยมีไหม
คือในมุมมองที่เราเรียนการเงินมาเราก็จะวิเคราะห์ตัวเลขอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่แบบไม่ได้เขาจะไม่ได้พูดถึงผู้คนสักเท่าไหร่
อืม
แต่พอวันนั้นเขามาพูดให้โบฟังคุณเป็นนักวางแผนการเงินอ่ะคือคุณคือคนสำคัญอ่ะของโลก คุณ impact ชีวิตผู้คน
อืม จริงเหรอ
คุณกำลังพลิกชีวิตผู้คน
อืม
คุณเปลี่ยนคนข้างหน้าเราให้เขาทำความฝันเขาได้
อื
เฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอ
ม อ๋อเลยตรงตรงนั้นน่ะกระตุกให้โบรู้สึกว่า สนใจอาชีพนี้
ใช่
อ่า
พอกลับมาก็มองหาค่ะพี่
อ่า
ประจวบเหมาะ ซี เอฟ พี เข้ามาเมืองไทยพอดีเออน่าสนใจเนอะ
อืม
เราก็ที่เราเรียนในมหาลัยหลายๆอย่างก็ยังไม่มี
อืม
เราเข้าไปก็ได้ความรู้เยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นเรายิ่งเชื่อมั่นว่าเฮ้ยมันทำได้จริง
อืม วางแผนการเงินให้ตัวเองตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนเรียนเลย
ตั้งแต่ตอนเรียนเพราะว่าพอเราเรียนตั้งแต่โมดูลแรกของ ซี เอฟ พี เนี่ย
อืม
เราก็ต้องวางแผนละ ดีที่สุดเลยคือเอาตัวเองเป็นโจทย์
อืม
เพื่อเราจะได้พิสูจน์ว่าทำได้จริงไหม recheck ตัวเองว่าเฮ้ยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเพราะแน่นอนสมัยมหาวิทยาลัยเรายังไม่มีรายได้ของตัวเอง
อืม อืม อืม
แต่เราก็เห็นเออเพื่อนๆเขาก็ไปดูหนัง
อืม
ซื้อนู่นซื้อนี่แต่พอเรามา recheck เนี่ยเราเริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นกับตัวเอง
อืม เออ
ก็เริ่มวางแผนตอนนั้นก็เริ่มวางแผนแม้กระทั่งว่าฉันเป็นคนชอบเที่ยว
อ่า
ก็จะวางแผนเวลาไปเที่ยวใช้เงินเท่าไหร่
อันนี้คือตอนเรียนเลยอะเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนเรียนเพราะว่าที่บ้านก็ชอบเที่ยวเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเวลาจะคุย
อืม อืม
topic เรื่องเที่ยวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาจะหันมาคุยกันละ
อืม
ไปไหนดี
อืม
เออถ้าไปฮ่องกงมันก็ใช้งบไม่เยอะนะ
อ่า
อ่า ถ้าไปญี่ปุ่นใช้งบเยอะหรือจะไปแค่สองคนดีแต่ถ้าไปหลายคนห้าคนนี่ต้องเก็บกี่ปีเขาก็จะคิดกันเราก็นั่งฟังว่าเอ๊ะเราตกลงเราจะได้ไปไหมคือตอนนั้นไม่ไม่รู้เลยว่ามันเยอะขนาดไหนรู้แต่ว่าเราจะได้ไปไหม
อืม เออ อ่า อืม อืม อ๋อ
อ่าตอนนั้นสนใจแค่นั้นแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มวางแผนแล้วไม่ได้เราถ้าเราทำงานแล้วพ่อแม่เราต้องไปเที่ยวกับเรา
อ่า อ่า อืมอืม
อ่าเราก็ต้องก็ต้องดูตรงนั้นกลายเป็น
อืม
ช่วงนั้นโฟกัสเป้าหมายว่ามีเป้าหมายอะไรเอามาเรียง
อืม
คือเป็นคนชอบชอบคิดเรื่องเป้าหมายเพราะเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ตั้งเป้าหมายเราทำตามแผนเราจะได้
อืม อ๋อ
อืมแต่ถ้าไม่ตั้งก็ใช้ไปเรื่อย
ไอ้ต้องบอกอันนี้เป็นตั้งแต่เด็กปะก่อนเรื่องวางแผนการเงินป่ะหรือว่ามาเริ่ม
ๆอืม
นิสัยตรงนี้ตั้งแต่ตอน
เอ่อหลายๆอย่างประจวบกันประจวบเหมาะกันแต่ก็ช่วงอายุเท่านั้นนะคะพี่
อืม อืม อืม
เมื่อเมื่อเราเริ่มแบบอ่านหนังสือเยอะขึ้นเจอผู้คนมากขึ้น
อืม อืม
อ่าไปทั้งทีถ้าไปได้อยากทำอย่างนี้อยากทำอย่างนั้นจะทำกับใครจะยังไงเมื่อไหร่
อ่า อืม เป็นผู้หญิงมีเป้า
อ่า
<laughs> จะเรียกว่าเป็นผู้หญิงมีเป้ามีเป้าหมายตลอดเวลาเดี๋ยวก่อนพี่อันขอย้อนไปอีกนิดนึงโบ
<laughs> ค่ะ
ก่อนที่จะแบบไปแบบโอ้โห เอ่ออะไรนะอยากเป็นนักวางแผนตอนเด็กๆอ่ะแม่ปลูกฝังป่ะเรื่องพวกเนี้ยว่าแบบเฮ้ยเธอต้องออมเงินนะเธอต้องใช้เงินให้เป็นนะเธอต้องอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนไหม
อืม ไม่ มีส่วนแต่ไม่ได้ขนาดนั้นคือไม่ได้ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้น
อืม อืม
คุณแม่อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเออจะใช้จ่ายอะไรระมัดระวัง
อืม
นิดนึงอะค่ะพี่ว่าเอ๊ะมันแพงไปไหมแต่ถ้าบอกว่าเออต้องเก็บต้องแยกเป็นระบบเป็นไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะอืม
อืม อืม อ๋อก็คือ ก็เหมือนทั่วไป
ใช่ทั่วๆไปค่ะ
อ่า อ่าแต่เพิ่งมาอินมากๆตอน
อื ม
ปีอะไรนะตอนปีอะไรนะ
ปีสามปีสาม
ปีสามอุ้ยก็เริ่มต้นเร็วสิ ใช่ไหมถือว่าเป็น
อืม ก็ถือว่าเร็ว
ถือว่าเป็นอุ้ยอย่างนี้เขาเรียกอะไรนะเริ่มเร็วก็ต้องรวยเร็ว หรือเปล่า
<laughs> เป็นเรื่องท้าทาย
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 อ่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงหน้าเพราะว่าพอเมื่อเริ่มเร็วตามสูตรต้องรวยเร็วแต่ว่าเราแอบสืบมาโบเนี่ยเป็นนอกจากเริ่มเร็วรวยเร็วเป็นผู้หญิงมีเป้าตอนนี้เป้าอยากจะเกษียณตอนอายุสี่สิบห้าไม่รู้เปลี่ยนไปหรือยังเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ